สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องวันอาทิตย์ ที่ 30 กรกฎาคม 2023 นะครับในวันนี้ ก็ เป็นบทอ่านนะครับเราจะนำเอาบทอ่านจากบทเทศโดยนักบุญเปโตรคริสโรโกพระสังฆราชหัวข้อบอกเครื่องหมายแห่งการรับเอากายเป็นมนุษย์ของพระคริสต์เจ้านะครับท่านเขียนไว้บอกว่าพรหมจารีคนหนึ่งได้ตั้งครรภ์และให้กำเนิดบุตรชายและยังคงเป็นพรหมจารีอยู่ นี่ ไม่ใช่เหตุการณ์ ธรรมดาแต่เป็นเครื่องหมายในที่นี้ไม่มีเหตุผล มีแต่อานุภาพของพระเป็นเจ้าเพราะพระองค์ทรงเป็นต้นเหตุของทุกสิ่งเหนือธรรมชาติเป็นเหตุการณ์พิเศษไม่มีเหตุการณ์อื่นใดเหมือนเป็นของพระเป็นเจ้าไม่ใช่ของมนุษย์การบังเกิดของพระคริสต์เจ้าไม่ใช่ความจำเป็นแต่เป็นการแสดงถึง สรรพานุภาพ เป็นเครื่องหมายแห่งความหวังในความรอดของมนุษย์ พระองค์ผู้ทรงสร้างมนุษย์ขึ้นโดยไม่ได้อาศัยการให้กำเนิดแต่ทรงสร้างจากดิน ได้ทรงสร้างมนุษย์ขึ้นใหม่ทรงบังเกิดจากร่างกายที่บริสุทธิ์ผุดผ่องพระหัตถ์ที่ปั้นแต่งดินเหนียวเพื่อสร้างเป็นเนื้อหนังร่างกายของเราทรงยอมถ่อมองค์ลงมา เพื่อรับเอาร่างกายหนึ่งเพื่อความรอดของเรากายที่พระผู้สร้างทรงอยู่ในสิ่งสร้างของพระองค์ พระเป็นเจ้าทรงอยู่ในเนื้อหนัง นำ เนื้อหนังนำศักดิ์ศรีมาสู่มนุษย์โดยไม่ทำให้พระองค์ ผู้ได้ทรงสร้างเขาเสื่อมเสียพระเกียรติยศ แล้วเหตุใดเล่ามนุษย์ที่มีค่าสำหรับพระเป็นเจ้า แต่ไร้ค่าในสายตาของตนเองเหตุใดจึงไม่ให้เกียรติแก่ตัวเอง เหตุใด เมื่อพระองค์ได้ทรงให้เกียรติแก่ท่าน ทำไมท่านจึงถามว่าท่านถูกสร้างอย่างไรและไม่พยายาม ที่จะรู้ว่าท่านถูกสร้างทำไม จักรวาลที่มองเห็นได้ ทั้งหมดนี้ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมา เพื่อเป็นที่อยู่ของท่านหรือความสว่างได้ขับไล่ความมืดที่ปกคลุมอยู่เพื่อท่านเพราะเห็นแก่ท่านเวลากลางวันและกลางคืนก็ดำเนินไปตามที่มันถูกกำหนดไว้และเพื่อท่านฟ้าสวรรค์ถูกประดับประดาด้วยแสงสว่างสุขใส หลากหลายจากดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และดวงดาวมากมายแผ่นดินโลกได้รับการแต่งเติมด้วยดอกไม้ป่าระเมาะมากมายและผลไม้และความหลากหลายอย่างน่าอัศจรรย์ของสิ่งมีชีวิตที่น่ารักถูกสร้างขึ้นในอากาศในทุ่งนาในท้องทะเลเพื่อท่านมิฉะนั้น ความวิเวกที่แสนเศร้าจะทำลายความชื่นชมยินดีแห่งการสร้างใหม่ของพระเป็นเจ้า และพระผู้ทรงสร้างยังคงทำงานเพื่อใช้สิ่งต่างๆที่สามารถเพิ่มพูนเกียรติยศของท่าน พระองค์ได้ทรงสร้างท่านตามภาพลักษณ์ของพระองค์เพื่อว่าท่านจะได้กระทำภายในตัวท่าน ให้พระผู้สร้างที่ไม่อาจแลเห็นได้ปรากฏอยู่ในโลก พระองค์ทรงแต่งตั้งท่านให้เป็นผู้แทนของพระองค์ เพื่อว่าอาณาจักรที่กว้างขวางและโลกจะได้มีตัวแทนของพระเป็นเจ้า ดังนั้นด้วยพระเมตตาพระเป็นเจ้าได้ทรงรับเอาสิ่งที่พระองค์ได้ทรงกระทำ ในท่าน บัดนี้พระองค์ทรงประสงค์ที่จะปรากฏองค์ในมนุษย์ ดังเช่นที่พระองค์ทรงประสงค์จะให้พระองค์เองถูกเผยแสดงในมนุษย์เหมือนดังในรูปภาพรูปหนึ่ง บัดนี้พระองค์ทรงแสดงองค์ในความจริง ซึ่งแต่ก่อนนี้พระองค์ได้ทรงแสดงองค์โดยอาศัยสัญลักษณ์ครับพี่น้องแล้วก็นักบุญเปโตรคริสโตโกพระสังฆราชก็เขียนไว้นะครับในเครื่องหมายแห่งการรับเอากายเป็นมนุษย์ของพระคริสต์เจ้า ความหมายก็คือ พระคริสต์เจ้านั้นคือพระเป็นเจ้าพระบุตรของพระเป็นเจ้านั้น ทรงรับเอากายมาเป็นมนุษย์ในโลกนี้มาบังเกิดในโลกนี้ รับเอาเนื้อหนังมังสาและเป็นมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งเหมือนกับเรา แต่ว่าในสถานะ อีก ภาคหนึ่งพระองค์ก็เป็นพระเป็นเจ้าด้วย เพราะฉะนั้นพระองค์จึงเป็นมนุษย์พระนั่นเองในความหมายก็เป็นอย่างนั้น และ ในการที่พระองค์ทรงบังเกิดมานั่นเองนะก็พระองค์ทรงสร้างมาก็เกิดจากมนุษย์ จากพระแม่มารีอยู่ในครรภ์ของพระแม่มารีก็รับเอาเนื้อหนังมังสารับเอาเลือดเนื้ออะไรจากมนุษย์ แล้วก็ เกิดมาเป็นมนุษย์ ในเวลาเดียวกันก็เป็นพระองค์เองนะที่ถ่อมพระองค์ลงมาเป็นพระเป็นเจ้าที่ถ่อมพระองค์ลงมาแล้วก็รับสภาพของสิ่งที่ถูกสร้าง และในสิ่งสร้างทั้งหลายนั้น พระเป็นเจ้าก็สร้างไม่ใช่เพียงมนุษย์เท่านั้น แต่ว่าสร้างทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ในบทอ่านตะกี้นี้บทที่นักบุญเปโตรคริสโตโกได้บอก ก็ สร้างทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ขึ้นมา เพื่อให้มนุษย์นั้นจะได้เจริญชีวิตและมีความเป็นอยู่ที่ดี มีความเป็นอยู่ที่ความ สะดวกสบาย มีอาหารการกิน มี ที่อยู่อาศัย มีน้ำทะเล มีปลา มีนกในอากาศ มีต้นไม้ และมีธรรมชาติที่พระองค์ทรงสร้าง เพื่อจะได้ ให้มนุษย์นั้นใช้สอย เพื่อให้มนุษย์นั้นจะได้ ใช้บริโภคเป็นอาหารเป็นอะไรต่างๆเหล่านี้ นี่คือความรักของพระเบญจาไม่ได้สร้างมนุษย์มาเฉยๆแล้วก็อยู่ในโลกโดยที่ไม่ได้มีอะไรไม่ใช่ เพราะฉะนั้นเองพี่น้อง เราจึงต้องดูแลสิ่งสร้างที่พระเป็นเจ้าพระองค์ทรงสร้างมา ไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นสัตว์จะเป็นพืชจะเป็นน้ำจะเป็น ไฟจะเป็นลมอะไรก็แล้วแต่นั้นเป็นธรรมชาติ เพราะฉะนั้นพระสันตะปาปาพระองค์จึงบอกแล้วก็เขียน สมณสารเรื่องลาดาโตสีก็คือบ้าน ที่เราอยู่อาศัยโลกคือบ้านที่เราอยู่อาศัยเนี่ยเราต้องดูแลมันมิฉะนั้นแล้วมันก็จะเสื่อมเสียแล้วก็มันก็จะทำลายก็น่าเสียดายที่มีคนมากมายได้ทำลายธรรมชาติได้ทำให้เกิดมลภาวะต่างๆนะครับก็ขัด กับสิ่งที่พระเป็นเจ้าทรงปรารถนาเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องขอให้เรารู้จักที่จะดูแลธรรมชาติดูแลสิ่งสร้างที่พระเป็นเจ้าทรงสร้างมาเพื่อให้เราทุกคนนั้นจะได้เจริญชีวิตอยู่ดำเนินชีวิตไปในแต่ละวันนั้นอย่างดีนะครับสำหรับวันนี้ขอพระพรของพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตหลั่งลงมายังท่านทั้งหลายและดำรงอยู่ตลอดไปเทอญ